คือถ้ำเหรอ
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ในสวนดอกไม้ แล้วก็ขึ้นไปอย่างเงี้ย สวยมาก เกตวิ่งไปดิ เออเนี่ยมัน
เดี๋ยวมันต้องให้เข้าไปดู ให้ค้างคาวมันบินเร็วใช่ไหม
ดูดีมาก
แม่
ตอนนี้เรามาที่ ผาเจ้าขุน นู่นถึงตรงนู้นเลย มีดอกปอเทืองด้วย มีโขดหินด้วย นู่น ดอกปอเทืองอยู่ตรงนู้น ตอนนี้มาแบบแดดร้อนๆเลยนะ กะจะรอดูค้างคาว แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงไหมเนี่ย ค้างคาวจะออกตอนไหน
แต่ถ้ำค้างคาวเป็นแบบไหน มันอยู่บนนี้เหรอ
นี่ดอกปอเทืองเนี่ยสูงลิบเลยเนี่ย
ถ้าบนนี้มันจะได้ไหม มันจะได้แหละ
นี่ป่า ไม่มีถ้ำตรงนี้เนาะ
แต่ข้างบนนี้มัน
เยอะยังก็ถ้ำเลยตรงนู้นอ่ะ มันลึกๆลงไปนะ เป็นรูๆอ่ะ
มันลึกๆลงไปแล้วไงเนี่ย
วิวสวยมากตรงเนี้ย
ในกับป่าเลยใช่ไหม
เห็นภูเขาเป็นชั้นๆสลับ อยู่ตรงนู้น ตอนนี้เรามาหลบที่ร่ม ตรงนี้ก่อน เพราะว่าตรงบริเวณนู้นแดดออกแล้วก็แดดแรงมากๆเลยอะ ตอนนี้แดดโคตรแรงเลย แดดแบบแรงมากอะ ตอนนี้เรามานั่งตรง เขา หินปูน สูงลิบเลย แดดยังออกแรงอยู่ แล้วเราก็มาที่ปอเทือง เราอยู่ที่สวนปอเทือง
คือถ้ำเหรอ
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ในสวนดอกไม้ แล้วก็ขึ้นไปอย่างเงี้ย สวยมาก เนี่ย วิวเนี่ยสวยมากเนี่ย เกตวิ่งไปดิวิวข้างหลังเรา สวยมาก นี่ ตอนนี้แดดเริ่มร่มแล้ว วิวเริ่มดีแล้ว เริ่มถ่ายรูปได้ แต่ไม่รู้ค้างคาวจะออกตอนไหนนะ เพราะก็ใกล้จะ5 โมงเย็นละ ตอนนี้เราจะกลับบ้านแล้วนะ เราถ่ายตรงนี้อีกนิดนึงแล้วก็กลับแล้ว
เดี๋ยวมันต้องให้เข้าไปดู
ไปกลับบ้านกันดีกว่า
ไอ้ค้างคาวมันบินเร็วใช่ไหม
ดูดีมากตอนนี้